สวัสดีพี่น้อง กินต้มแซ๊บขางัว ไม่ละหน่วยตรวจสอบ
Fifteen four.
Chicken food ออกซอยดอก ซื้อตีนไก่มาพร้อม ต้มแซ๊บขางัว ต้มล้างทำความสะอาดก่อน ใส่ไปทั้งน้ำแข็งนี่แหละ ซื้อมาสองกิโล ร้อยห้าสิบเก้า
Two.
อืม ขางัว เออ ขี่ใส่ถ้วยกูรถไป ขี่ใส่ถ้วยเขากูได้กินรถ ทอฟิล์มมา นี่มาตดใจอยู่ ใส่เปลือก มะกรูด ให้มันหอมดับคาว ต้มให้เรียบร้อย ล้างทำความสะอาดก่อนนะ แล้วค่อยปรุง ต้มเสร็จแล้วมันก็จะสวยเด้งแบบนี้ เอ็น เอ็นแก้ว เอ็นอ่อน ต้องลอง ต้องลองด้วยพี่น้อง ทำความสะอาดเต็มที่แล้วค่ะ ขนมันหลายมาหน่อยออกได้ซ้ำนี่เนาะ เนี่ยก็จะใส่ เปลือกมะกรูด ค่ะ ใบมะกรูด ตะไคร้บ่น่าจะมีตะไคร้หมดนะจ๊ะ ตะไคร้หมดก็ไม่ต้องใส่ อันนี้เก็บจากต้นเขาเองค่ะ ใส่รสดี ผงนัว ซอสปรุงรสจ้ะ เกลือ แล้วก็เติมน้ำ ตั้งไฟเลย เปิดไฟแล้วจ้า เป็นแบบบ่ใส่น้ำหลายเพราะว่า <coughs> ใส่หลายก็กินบ่หมดนะพี่น้อง ต้มแซ่บ เอาน้ำอีกจักนิดนึงเนาะ เพื่อเราต้มไปแล้วมันจะลดลงอีก พอพอ ต้มแล้วตุ๋นไปอีกนิดนึงที่จริงถ้าผู้ใดมักซ้ำนี่ก็สิแซ่บแต่ถ้าผู้ใดมักเปื่อยกว่านี้ก็ตุ๋นเอานะคะตอนนี้เราก็รอต้ม นี่ทางนี้เราก็จะทำพริกใส่นะคะ นี่เราจะคั่วพริกก่อน คั่วใส่น้ำมันค่ะ แล้วเราก็จะบี้โรยมันจะมีความจัดจ้านและหอมต่างกันนะ พริกแห้งโอ้ยกระดอนกระดอน มันจะเสือกขัวให้ ออกใหม่หน่อยนึงนะคะ พอแล้วค่ะประมาณนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราพักไว้มันจะใหม่กว่านี้เนาะ ประมาณนี้กำลังพอดีแล้ว ส่วนมะนาวเราบีบใส่ถ้วยเหมือนเดิมนะคะน้ำปลาเราก็เทใส่ถ้วย เรารอน้ำซุปเดือด ทิ้งไว้นี้เดี๋ยวเราค่อยบี้ รอน้ำซุปเดือด แล้วก็ความพอเพียง ความพอใจของเฮาก่อนสำหรับ ความเปื่อยเนาะค่ะเนาะ มาแล้วจ้า น้ำปลาพริกมะนาวต้นหอมนะคะ เดี๋ยวตักแป๊บหนึ่งค่ะ โอ้โหจี๊ดจ๊าดโจ๊ะเจ๊ะเหลือเยอะแยะเลยค่ะ กินกับข้าวเจ้าเนาะ เอาละค่ะไปเฮ็ดเบิ่งนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายจ้า